โรงเรียนอนุบาลคลองลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 31 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 504 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.อุทัยพินิจทะ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอุเทนมงคล รองผู้อำนวยการโรงเรียน จากนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.และสพป.กำแพงเพชรเขต 2 ที่มุ่งเน้นการปฏิรูปการเรียนรู้ ให้ครูปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน โดยการเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนั้น ทางโรงเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว จึงได้ร่วมกันระดมความคิดจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิดค้นนวัตกรรมการนิเทศ ภายใต้นวัตกรรมที่มีชื่อว่า รูปแบบการนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบ AKL STAR Model โดยมุ่งหวังให้ครูผู้สอนได้จัดการเรียนการสอนเชิงรุกให้มีประสิทธิภาพ โดยประกอบด้วยองค์ประกอบหลักดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 A Analysis วิเคราะห์วางแผน องค์ประกอบนี้จัดให้มีการระดมความคิด ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหา และความต้องการจำเป็นของโรงเรียน จากนั้นนำข้อมูลด้านผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน จัดทำเป็นสารสนเทศ นำไปสู่การจัดทำโครงการนิเทศภายใน วางแผนการนิเทศ และกำหนดปฏิทินการนิเทศ องค์ประกอบที่ 2 K Knowledge สร้างองค์ความรู้ องค์ประกอบนี้จัดให้มีการให้ความรู้แก่ครู เพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจแก่คณะครู เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น นอกจากนี้ยังให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการนิเทศภายใน การสร้างสื่อนวัตกรรม เทคนิคการสอนด้วยรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของครูและกลุ่มสาระการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 L Learning การเรียนรู้ ในองค์ประกอบนี้จัดให้ครูทุกคนได้มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ ตั้งแต่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมในห้องเรียนที่เน้นการปฏิบัติ การให้นักเรียนได้มีกระบวนการคิดขั้นสูง มีการนำเสนอ ตลอดจนการสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง องค์ประกอบที่ 4 S Supervise ปฏิบัติการนิเทศ ในองค์ประกอบนี้เป็นขั้นการปฏิบัติการนิเทศ ตามแผนปฏิทินการนิเทศ และเครื่องมือการนิเทศที่กำหนด โดยจัดให้มีการนิเทศทั้งทางตรงและทางออนไลน์ มีการนำเทคนิคการนิเทศแบบต่างๆมาใช้ เช่น การนิเทศแบบคลินิก การนิเทศแบบคู่สัญญา เป็นต้น องค์ประกอบที่ 5 T Technology ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี องค์ประกอบนี้มีการใช้แอปพลิเคชัน Line Google Drive มาประยุกต์ใช้ในชื่อว่า AKL Share เพื่อเป็นช่องทางการส่งงาน และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการนิเทศ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา และให้ครูได้มีการสะท้อนคิดเพื่อพัฒนาปรับปรุงในครั้งต่อไป องค์ประกอบที่ 6 A Attitude เสริมทัศนคติ องค์ประกอบนี้มุ่งเน้นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ การเสริมทัศนคติที่ดีเชิงบวก เพื่อให้ครูเกิดความมั่นใจ และความพึงพอใจในการทำงาน อีกทั้งยังเป็นการเสริมแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 7 R Report สรุปรายงาน องค์ประกอบนี้มีการวัดและประเมินผล สรุปผล จัดทำรายงานผลการดำเนินงานนิเทศตามรูปแบบที่กำหนด เพื่อนำไปสู่การพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนในโอกาสต่อไป รวมถึงเชิดชูเกียรติให้แก่ครู ที่ประสบผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ การสร้างและพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ ใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนาโดยมีขั้นตอนการดำเนินงานแบ่งออกเป็นขั้นตอนที่ 1 ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการนิเทศภายในของโรงเรียน โดยแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนย่อยได้แก่ ขั้นการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยการสังเคราะห์เอกสาร ขั้นการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการการนิเทศภายใน โดยใช้แบบสอบถาม ขั้นตอนที่ 2 การสร้างและพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน AKL STAR Model เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนย่อยได้แก่ ขั้นตอนการออกแบบและยกร่างรูปแบบโดยใช้การประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถ ด้านการนิเทศ ด้านการวิจัย ร่วมกับคณะครูในโรงเรียนจำนวน 34 คน ขั้นการตรวจสอบคุณภาพของรูปแบบ ใช้การสัมมนาอิงผู้เชี่ยวชาญจำนวน 9 คน เพื่อตรวจสอบและประเมินรูปแบบใน 4 ด้านได้แก่ ความถูกต้อง ความเหมาะสม ความเป็นไปได้ และความเป็นประโยชน์ ขั้นตอนที่ 3 การทดลองใช้และประเมินรูปแบบ แบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนย่อยได้แก่ ขั้นการศึกษาผลที่เกิดจากการนำรูปแบบไปใช้ ซึ่งศึกษาใน 3 ด้าน คือ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ผลที่เกิดกับครูผู้สอน และผลที่เกิดกับผู้เรียน ขั้นประเมินความพึงพอใจ เป็นการประเมินความพึงพอใจผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน 29 คน โดยใช้แบบประเมินมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ จากการดำเนินงานการนิเทศด้วยรูปแบบดังกล่าว ในปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ดังจะเห็นได้จากผลงานเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในปีการศึกษา 2566 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในรายวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 1 ราย ได้แก่เด็กชายกฤษดนัยแก้วมา และในทุกรายวิชามีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 47.45 ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละของระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลจำนวน 33 รายการ โดยแบ่งเป็นรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจำนวน 6 รายการ รางวัลเหรียญทอง 16 รายการ เหรียญเงิน 7 รายการ และเหรียญทองแดง 4 รายการ การแข่งขันทักษะวิชาการอบจ.กำแพงเพชร ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 25 รายการ แบ่งเป็นรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 2 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง 1 รายการ และรางวัลเหรียญทอง 9 รายการ นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 73.48 ผลที่เกิดกับครูผู้สอน มีการนำนโยบายการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่ห้องเรียนในทุกรายวิชา ได้รับรางวัลนวัตกรรมการศึกษาตามโครงการ IFTE จำนวน 22 ราย และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกียรติยศจำนวน 1 ราย จากการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลคลองลาน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ในปีการศึกษา 2566 ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ มีผลการประเมิน ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ในระดับ AA ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จากสพฐ.
จากการนำรูปแบบนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยรูปแบบ AKL STAR Model ของโรงเรียนอนุบาลคลองลาน สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า บูรณาการความรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ